เออ พอแล้ว โอเค กลับมาอย่างสนุกสนานวันนี้ นอกจาก เอ็ม วี T-pop K-pop หรือใดๆ
Yes
วันนี้ฉันจะพาพวกเธอมาดูเป็นใน
เออ
ดูเรื่อง
ส่วนของ Official Pilot
ว้าว
ของซีรีส์
Amazing อ่ะ
เออ
Pilot มันก็เหมือนเป็นตัวอย่างที่เขาทำออกมาก่อนเพื่อแบบว่าเออขายนายทุนหรือว่าทำออกมาให้เห็นว่าเออ mood and tone มันจะเป็นยังไงมันหนังมันจะเล่าเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เรื่องที่เลือกมาให้ทุกคนดูเป็นเรื่องที่ฉันเลือกเองฉันไม่ปรึกษาใคร
อ่ะ อ่ะเรื่องเรื่องเรื่องอ่ะ
เออ
เรื่องที่ฉันเลือกมาให้ทุกคนดูเนี่ยชื่อว่ามนต์รักฮักอีหลี
ว้าวอีสานมาก
เออเอออี
คือความน่าสนใจที่อยากให้เมฆมานั่งดูด้วยเพราะว่าในเรื่องของแง่แบบหนึ่งมันเป็นซีรีส์วาย
ถูก
กับสองอ่ะมันคือความแบบ
เออ
musical
อืมอ๋อเป็น musical
ร้องเพลง musical ไทยบ้านนึกออกไหม เออเป็น feel นั้นก็อยากให้เมฆดูมันมีจริงๆกิ๊บก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องของแบบการดีไซน์มุมภาพอะไรเงี้ยให้เข้ากับความเป็นวัฒนธรรมอีสานที่มีกลิ่นอายความเป็นดิสนีย์แล้วเล่าเรื่องแบบ
เฮ้ย
musical ด้วย เออ
จริงเหรอ
เออ
จริง
น่าสนใจ
เออ
อ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดู Pilot Trailer DMD Line Up สองพันยี่สิบห้า นะคะ มนต์รักฮักอีหลี
ไป
โอ้ทุ่งนา
เฮ้ยสี
น้องสาว
อุ้ยชอบฟอนต์ว่ะ
เสียงดังไปปะดีความ
เออแกนยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
บอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา น
น้องเป็นสาววัยน้อยได้แต่มองแทง
ลูกคอเวอร์ อุ้ยเลิศอ่ะอุ้ยเลิศอ่ะ
กูเนี่ยเป็นหางเครื่องเลยอะ
มิติมิติใหม่มิติใหม่ซีรีส์วายปะ
คืออะไรอ่ะลิขิตเหรอ
อ๋อ
ความฝันเหรอ
บักน้อย
บักน้อย
ฝันอยากร้องเพลงแต่แม่
ที่ไม่เปิด
แต่แม่ห้าม
ห้าม เปิดร้านส้มตำเฮ้ย
เฮ้ย
เลิศอ่ะ
ว้ายแฮนนาเหรอ
แอนนาเวอร์เฮ้ยเราต้องได้เล่นบทอะไรแบบนี้นะ
นี่คนนี้
เอาไอดอลเธอ
ว้ายปาวลี
เฮ้ยไอดอลเธอ
พี่เปาเลิศนะใครอ่ะ
เฮ้ยเลิศอ่ะปาวลีไง
ปาวลี
ไม่เราแม่พี่ฝนธน
เออ
ฝนธนสุน
สุนทร
แล้วตัวแม่ด้านการร้องเพลงแต่ไม่ให้ลูกร้องเพลง
เออ
คือ
ซีรีส์ไง
อาทิตย์หน้าลูกป้าสิบวช
เออลูกปลาสีบวช
ห้องเพลงอยู่งานให้ป้าเลยเด้อ
เออ
โอ้ยห้องห้องห้องเพลงนี่หยังมันต้องซอยข่อยเบิ่งล้าน
อำพันธ์
ไปบ่ได้ดอก
เอาแม่ ก็เด็กน้อยภาค
ไม่เอาแม่เขามีปมกับการร้องเพลงเหรอ
อีสาน
หรือว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกเอง
ตัว
เราดูนี่ว่าอีสานน่ารัก
เออ
เออ
มาก
เขาไม่ใช่คนอีสานใช่ไหม
แม่นจ้ะเออ
ไม่ใช่
มือนั่นปานบ่มีสอนพอดี เดี๋ยวสอนแทนก็ได้
แล้วดูสีแบบ
สีจี๊ดมากอ่ะ
แหละ
กูแสบตาเลยอะ
เออ
จริงเกียร์แบบจี๊ดมากตอนนี้สีชมพูเสื้อดู
บ่ได้
อืม
นิวกระแทกตากูมาก
ไปเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยลูกค้ารอโดดแล้ว เร็ว
คือหัวเลิศเนาะ
ลูกค้าล้อโดนแล้ว
เออ
ลูกค้ารอโดนแล้ว
ใช่
นี่จ้าคนลาวแท้จ้า
เออ
น้อยเขาเป็นวัยรุ่นเจนซี่
เออ
เขาต้องเฮ็ดตามหัวใจแม่
เออ
ก็เลือกใช้คน
ถ้าตัวยังเป็นนักร้องอีหลีนะเฮาว่า
มาเล่น
ตัวทีมการไปโลด
Native speaker นะคะแพนด้า
ให้ทีมไลน์ไปแบบบักนิดกับพ่อ
นี่
ไอ้นิดกับพ่อ
อ่าแม่มีปมไหม
ก็คือนิดกับพ่อเป็นปมของแม่
เออ
เอ้าเซอร์
ฉัน
เอาเอานั่น
พี่ฝน
ตุยเหรอ
อาจจะเป็นโรคอะไร
คนลุกอะ
ซาวอย่างกับหนังผี
จริง ไม่กูว่าเขาทำใหญ่มากมึงดูพวกแบบ frame design หรือว่า element สีที่เขาเกลี่ย
ฝากร้านด้วยนะลูก
แม่งเจ๋งมากวิมานหนังปะ
เออวิมานหนังอะเหมือนบ้านแบบในหนังที่เคยดูเลย
หมอกูยอมแล้ว
เออไม่เดี๋ยวกูรู้สึกว่าเออการ art มันได้เลเวลเดียวกัน
บักนิด
แค่แบบ
โอ้ดูสีดิ
คนที่เลี้ยงพี่มา
ฟ้าชมพูแบบเขียว
ไม่ใช่แม่
ฮะ
คอยถามอีกอย่าง
สีมันก็แฟนตาซี
คนที่เขามาเขากี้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 เจ้า
ฝาแฝดค่ะ
เออ ก็ว่าอยู่เสียงเหมือนคนเดียวกัน
ว่าเจ้ามันเป็นงัวลืมตีน
เออ มันเศร้าล่ะมันเป็นวัวลืมตีน
เออ
คุณนิชคะเดี๋ยวหลังจบโชว์
คุณสกัดดาวยั่วปะเนี่ย
เออถูกใช่ไหม
อารมณ์แล้วล่ะ
เออ
มัชเมโล่
ฝากยูไปบอกเขาด้วยนะ
ฝากยู
ไอขอถอนตัวจากการเป็นพรีเซนเตอร์ Got it?
Got it?
เย้
ค่ะ
นี่มึงไปทำอีท่าไหนให้เขาถอนตัวได้วะไอ้ช้าง
นี่
อุ๊ย
ผมพยายามแล้วจริงๆนะครับพ่อ
กูก็เห็นมึงพูดแบบนี้ตลอด
แต่พ่อครับ
ถ้ามึงพยายามจริงทำไมมึงทำอะไรก็เจ๊ง
คือแสงแม่งแฟนตาซีจริงมึงดูสิ
พ่อพ่อช่วยผมนะครับ
ที่ดินนี้จะเป็นโอกาส
แม่ดูแม่ดูมันนอก
ไม่อันนี้พ่อพระเอก
แล้วเมื่อกี้แม่ใคร
แม่
แม่นายเอก
อันนายเอก
เออ
แม่บักน้อย
เออแม่บักน้อย ไอ้ช้างเหรอ
โคตรแย่เลย
อ๋อคนละคนกันเมื่อกี้
คนละคน
อ๋อ
ผมไม่ใช่หรอกช้าง
บอกหน้าคล้ายกัน
หูสีบ้านแบบ
ตามตาดี
อ้าว
ลูกกระจอกลูกกระจอก
เอาอย่างดีครับมือนี่
คือมีพี่ป๊อปปี้อ่ะ คือตลกอะ
เอาเซียวอีหยังครับ คือพอสั่งจากเทือ
เออก็ภาษาจากเทือ
นี่ครับพี่ช้าง
ผมเอาตำไทยพริกขอใส่สองเม็ดละกัน
เออ
ไม่เอาเปลี่ยนใจเผ็ดไปไม่ไม่ใส่ละกันไม่ไม่แซ่บพริกสองแต่เอาไม่ออกด้วยนะเดี๋ยวลิ้น
เออ กับมุมกล้องในการ
เมื่อกี้คำแรกมันว่า
เออ
มะละกอให้มันเล็กหน่อยได้ไหมครับ ก็ดูจากเส้นกินเข้าไปแล้วคงจะบาดคอ ก็อยากจะขอให้พี่ช่วยสับสับสับหน่อย เค็ม
หยุด
สีด้วยนะครับ
หยุดดี
ครกที่ล้างหน่อยกลิ่นปลาร้ามันโชยมาละ ผ่านมาเป็นสิบเป็นร้อย พี่ไม่เคยล้างเลยเหรอครับ
เอ๊ะคิดไปคิดมาถ้าเอาเม็ดออกยังเผ็ดอยู่ล่ะ
งั้นพี่ผมไม่เอาส้มตำแค่ไก่ปิ้งก็พอแล้วครับ
เออ
พี่แก้วปิ้งไก่
อีแก้
แต่ของไม่ไม่ใช่ไม่มันมากเอาไปครึ่งปีกก็พอ
ว ปีก
มาตำเองโลด
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ทำไมชิมไหม
รวบไปทีหนึ่งนัวอยากใส่ผงชูรสสามช้อน
หยุด
หยุดหยุดเลยภาพ
เออ
เออก็อร่อยดีนี่
ก็ยังมาบังหน้าร้าน
บ้าเรื่องอะไร พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
มึงจำกูไม่ได้หรือไง
เออ
อ๋อบุเมนนะคะ
อ๋อเขาคิดว่าเป็นแฝดใช่ไหม
นะมีฝา
ผมไม่ได้พูดกับคุณ ใช่ พี่ช้างไม่ได้ถามเธอก็ไม่ต้องพูด สารแหน่
เกลียดลูกกระจอกอ่ะ
คนชอบลูกกระจอก
ลูกกระจอกอ่ะ
แล้วปิดร้านหนี
ปิดลาน
เอออะไร
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วมันต้องกรุงเทพมามาเปิดร้านที่หน้าร้านเขา
สีเขียวดิ
หืม
ตากูจะบอ
แฟนผิดคนจังเลย
เอ้า
โอ้โหเสื้อเขียว
มาผมที่เลยเหรอครับเนี่ย ว่าจะชวนมางาน
กางเกงเอ็กตายังเขียวเลยอ่ะ
น้อย
เอาเอาเอาซีนอะไร
ว้าว
เกลียดวะโอ้โหเห็นเห็นสีเขียวนั้นก็เขียวเลยอ่ะ
ตัวสีสันสดใส
สีระเบิดมากจริงๆอ่ะ
ซุปเปอร์ color อะ
เป็นบ้าหรือไง เฮ้ยเฮ้ย
เอาเวลสูตรแม่เขามา
กี่ขโมย
เออ
ก็ผมเห็นมันตกอยู่ริมถนนผมก็เลยหยิบมา
ยังมากี่ตัวแถวนี้ สูตรแม่กูนี่
คุณมีหลักฐานเหรอ หรือว่าคุณจะจับผมส่งตำรวจ จะตรวจยังไงนะ ว่ารสชาติอาหารร้านผมมันเหมือนร้านคุณอะ
เออ
ในเมื่ออาหารร้านผม มันเป็น
ฟิวชั่น เกลียดทำไมเกลียดทำท่าเนี้ย
นิ้วไอ้เหี้ยพยายามจะทำให้นิ้วตรง
อยู่กันดีๆบ่ได้แม่นบ่
เอออยู่กัน
อีแก้ว
เออ อีแก้วสื่ออะไรอ่ะ
ชอบชอบเห็นหน้ามันคือตัวตบ
เออ
ตัวตบตัวเจี๊ยบตัวสปอยอะ
ขี้เหรอ
ขี้ขี้ควาย
โคตร
ขี้เลนค่ะ
เออ
สงครามจึงบังเกิด
เอออะไรขโมยเส้นเขาเหรอ
เออมันเป็น feel เหมือนแบบแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา
เฮ้ยวิมานหนังเวอร์วิมานหนังเวอร์
เอาปลาร้าราดเอา
นั่นแหละ ผ้าเสื้อผ้าเขาโอ้ไฟ
โอ้ดูไฟดิ
เออ
เฮ้ยเส้นสปาเกตตี้กูไปไหนวะ
เกลียด
เก๋เกลียดสีเก๋อะ
ดูเสื้อพวกเราดิเฮ้ยพี่โอ้โหจะอ้วก
ดูหน่อยแบบแซ่บ
อยากกินส้มตำ
โอ้โหดูแล้วอยากกินส้มตำ
เศร้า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 เฮ้ยจะเอาป้ายผมไปไหนเอาป้ายผม
เยอะเหมือนกัน
คุณก็เอาคืนมาก่อนตัว
กูจะบ้าขโมยป้ายมา
ฟิวชั่นฟิวช้างว่ะ เออ
เออ
คือต้องลงไปเอาเลยเหรอคือต้องถอดลงไปเอาเลยเหรอ
บักน้อย
ไปสักที
เอาเอา
บักน้อย
เกิดอะไรกับใจเรา
What happened with my heart
เออ
บักน้อยกู
บักน้อย
เกลียดอ่ะ
ใจแตกหมดแล้ว
เกลียดอ่ะแล้วนี่รู้ว่าเขาชอบป่ะ
ว้าย
เอาเอา
เอาเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังตีกันอยู่เลย
เออ
อะไรคือ
เมื่อกี้มึงมีหน้าและวิวัฒน์
คือฟีโรโมนมันพุ่งพล่านหรืออะไรกลิ่นกลิ่นมันแรงใช่ไหม
เออเป็น feel นี้เออความรู้สึกบางอย่างก็เกิดขึ้นคนว่า
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นวิเพ้อแล้วเนี่ยเพ้อถึงเขา
ไอ้เหี้ยไก่ไหม้แล้วล่ะไก่ไหม้แล้วล่ะ
น้อย
เออ
มือยังนี่
เออ
มองไม่เห็น
อุ้ยสีมันสดสะใจกูจริง
คือเห็นมะเขือเทศแล้วแบบแดงมาก
แมนบอ
เออ
ๆเอออยาก
ชอบจริตอะ
ฟิวชั่นแมนบอนี่
ใครอีกอะ ป้า
ป้าทวงของของป้าคือ
ป้าทวงอะไร ฮะ อยู่ๆก็
ไม่แต่ว่ามีแต่
ทำไมเขาแต่งแต่สีเขียวอะ
มีแต่นักร้องลูกทุ่งตัวแม่อะนึกออกไหม
คุณไฮอาภาพร
นี่
เอาเอาไม่มีที่อยู่เลยเหรอ
ป่าฝนตก
ไม่มีที่อยู่เลยเหรอ
ครบสูตรยัง
เลยมาโบ๊ะบะ
ครบสูตรยัง
เฮ้ยแล้วคุณมาพอดรักกันที่นี่ปะ
มาตำส้มตำเลยหรือเปล่าวะเนี่ย
กระท่อมกลางป่าฝนตกเอาไงอ่ะ
โคตรใช่
ทวงหนี้ไปแล้วกระท่อมมา เหลือตัวหวย
ต้มใจแล้วผม
เออเศร้าเด้อ
ร้านคุณก็จะได้เป็นร้านอันดับหนึ่งของที่นี่แล้ว
เออเศร้าเกินบ่เว้าลาวแล้ว บ่เว้าอีสานแล้ว
ว่าต้องเกิดอะไรความหนาวแน่เลย
ผมถามจริง
แล้วก็
ทำไมจะถึงเกลียดผมขนาดนี้เนี่ย
แล้วก็
เฮ้ยอย่าบิวเขาตั้งใจดู
แม่สักทีนึง
ออกงานกับฉัน
เออ
ผมตอนนี้
เออ ยัง
เออ
สักทีนะ
ยังหรือยัง
ไม่เขาไม่จูบกันหรอก
ไปรอดแล้ว
จากแค้นกันไปเอาไม่ให้ดูด้วย
เอ่อมีส้มตำบอ
เอา มาเขาฟิวชั่นฟิวช้าง
คุณรู้อันนี้จริง
มีส้มตำ
ออกก็จะมา collab กันปะ
สักนิด
เพลงอะไร
เดี๋ยว
สีที่โคตรชอบสีอะ
คือดิสนีย์
ดูดิ
แบบจริตหนูนิว
เออเออมีความจริตอะ
แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอ
ยังมีจิ้งจกด้วย
จิ้งจกเป็นหัวใจเลย
เอออย่างเงี้ย
เส้นที่ขโมยเขามามันเปลี่ยนไปแล้ว
อยู่ดีก็คิดถึงเขาของแทนใจเหรอ
วิ่ง
เฮ้ยมันเรื่องอะมากเลยอะ
วิ่ง
โอ้เจอมากกว่านี้
อะไร
เฮ้ยมันระเบิดมากอะมันแบบ
มัน musical ต้อง feel นี้
คุณต้องสี่เสือโอ้ย
พี่โคตรชอบสีอะ เอานั่น เอา
เออเจอเหรอ
อุ้ยแอบรัก cover นะ
มีดอกดิสนีย์สิมันก็มีชัดเจน ชัดเจน
อุ้ยดิสนีย์มากอะ มีคนลุกอ่ะดูดิดูดิ คนลุกอ่ะ ดูดิโอ้โห ว้าว ไม่ตกใจ
มนรัก ฮักอีหลี
อุ้ยขนลุก
อะไร บักน้อยเหรอเอ้ย
ไอ้นิด
บักนิด
ว้าย
ว้ายตะลึงอะค่ะคุณแม่
เออมือที่สามเหรอ
ไม่ใช่มือที่สาม
ไม่แฝดมาไง
น้องเขาที่โทรไปด่าตอนแรกไง
โอ้ยวนลืมตีนนิช แฝดพี่ดีดาราเออ อุ้ยพี่พี่
อ้าว
อะไรอ่ะคือถ่าย behind the scene เหรอ
เออทำไมต้องมีกล้องมาถ่าย
แล้วนะ
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์
พี่เหรอเป็นพี่เหรอ
มาเฮ็ดหยัง นี่ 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 โอ้ย จะมาเฮ็ดหยัง Who are you people
Who are you people
พี่ก็แค่ อยากกลับมาหาคืนวันเก่าๆกับน้องของพี่ไง
คือมันก็ต่อยยังมาย้ำในช่วงเวลา
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ยอยู่มาตั้งนานไม่รู้
เออ
ไม่รู้เลย
อย่างวะ เออเฮ้ยเร็วๆนี้
ไม่แต่ผู้ชายคนนี้เพิ่งมาป่ะเพิ่ง มาที่แบบว่า
ใช
ไหนยายนิชเห
เพิ่งมาเห็น
่
เออเพิ่งเพิ่งรู้
รอ
เพิ่งเห็นในนี้
ว่าแบบมีแฝดเขาคิดว่าเป็นคนเดียวกันไงตอนแรกเออ
เออ คือนี่รู้สึกว่ามันเป็นมิติใหม่ของซีรีส์วายมาก
จริงไม่เคยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในวงการซีรีส์วายนะ
เออ จริงแล้วมันมันสนุกอ่ะมันน่าดูมันคือความแบบ
อืมเออน่าน่าดู
rom-com ไทยบ้านนึกออกไหมเหมือนแบบเหมือนเราพูดกันตลอดทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรตลอดเวลาที่
อืมอืม
react เลยคือมันมีความแบบสีมันสดมันมีความแบบ
เออสีแบบจึ้งอ่ะ
มันมีความเป็นแบบแหย่นยโสธรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออใช่
แย่นยโสธรเวอร์ชันดิสนีย์ซีรีส์เกย์เอ้ยซีรีส์วาย
เออ
เออ
ซีรีส์เกย์ได้ซีรีส์เกย์ได
เออ
ซีรีส์เกย์อะซีรีส์เกย์
้ เออนี่รู้สึกว่าเออมันคือการส่วนผสมของหลายๆอย่างที่แบบความคนไทยเติบโตมา
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ส้มตำเอยพริกเอยกระเทียมเอย
<laughs> ส่วนผสมเหรอ
แต่ว่าเอาจริงๆป้าถ้าเกิดว่าในเรื่องอะอยากให้มีพี่เปาวลีร้องเนี่ย
อ๋อส่วนผสม
ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่
โอ้ยถ้า
เอ้ย
มะละกอลงไป
ไม่ถ้าถ้าเกิดว่าในซีรีส์จริงๆก็อาจจะมีป่ะเออเพราะอันนี้
เอออาจจะมี
เออ
มันแบบแค่สั้นๆไงเฮ้ยแต่น่าดูอยากดูอ่ะ
อันนี้สั้นแล้วอะสิบห้านาทีสั้นแล้วอะ
เออสั้นยังสั้นยังไม่แต่คือมันมันน่าดูเพราะว่าแบบปกติเราก็จะเห็นแบบตาม
เออ
loop เดิมของซีรีส์วายแบบรักๆกันมัธยมเอามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแต่อันนี้มันแบบต่าง
เออ เออ
อันนี้มันแบบใหม่
จากอันอื่นที่เคยเออแบบใหม่มากอะ
ในทุนคือลงเหอะเรื่องเนี้ย
จริง
จริงซื้อด่วนนี่อยากดูมาก
นี่ นี่ว่าน่านี่ว่าดังอะ
ซื้อเหอะ
เออนี่ว่าดังเลยอะพูดตรงๆนะแบบคนน่าจะอยากดูเยอะอะ
ไม่ ดูจาก cast ก็รู้มันคือความแบบรวมตัวแบบนักร้องลูกทุ่งแบบ
เออจริง จริงเบอร์ใหญ่เวอร์อะ
เบอร์ใหญ่อ่ะ
พี่ฝนธนสุน
คือซีนุนิวเขาก็เบอร์ใหญ่อยู่แล้วแต่แบบมีแต่ละคนเข้ามาแบบเฮ้ยน่าดูอะตื่นเต้นอะขนลุกนี่ขนลุกบ่อยมาก
แล้วนี่อยากรู้ว่าพี่ฮายอาภาพรที่เข้ามาเมื่อกี้แบบนึงในเรื่องจะร้องเพลงไหม
ว่า
นี่ว่าลองเข้ามาขนาด
เฮ้ยไม่แน่อะ
อะไร
เนี้ยยังไงต้องร้อง
อาจจะมีมาแบบ
เชฟปะแต่
เออใช่ปะ
ตัดแต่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 
แต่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 
คุณชอบไหมครับไหมครับคุณ
อุ้ยใครเปิดแผ่นน่ะ
ชอบยิงตรงไหน
เมื่อกี้ใครเปิดแผ่นน่ะ
ไหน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 
ไหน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 
ถูก
เอออาจจะมีเพราะว่าเรื่องเต็มนี้ว่ามีทุกคนร้องอยู่แล้วอะ
เออทุกคนร้องเพลงพี่ฝนธนสุนทรพี่เปาวลีพรพิมล
เออ
แฮนนา
เออแฮนนา
เออ
ใช่
ไม่แล้วเนื้อเรื่องมันน่าดู
กับพี่ตูนบอดี้สแลม
ไม่มี
ไม่มี ไม่แล้วเนื้อเรื่องมันน่าดูมันแบบมีฟงมีแฝดอะไรอยากรู้ปมว่าแบบเอ้ยเขาจะมาเข้ามาทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นไป
อืม
เออน่าดู
น่าดูอ่ะ
อ่ะเราอันนี้อันนี้เรามาลองหมายถึงว่าเดาเดาทางพล็อต
มาก
เออ
เรื่องไหมนี่คิดว่าที่มีคุณแม่อะตัวคุณแม่พี่ฝนนะไม่ใช่คุณแม่พี่ฝนตัวพี่ฝนที่เป็นคุณแม่อะ
อืม ค่ะ
เออ
อ่าในเรื่องอาจจะมีปมเกี่ยวกับเรื่องพ่อซึ่งมันใครยังไม่รู้อันนี้
เออเออเออใช่
เออที่ทิ้งไป
กับ ชายกับเยนิช
อืม
นิช
บัก นิด
No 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 นิด นิด
เออเย
เออ
นิด
นิชที่เลือกเส้นทาง
เอาไปเป็นดารา
ไปอยู่ที่กรุงเทพแล้วไปเป็นดาราเออแล้วก็แบบไม่กลับมาเยี่ยมไม่กลับมาดูดำดูแดงดูอะไรสักดูดี
เออ
เออ
สักอย่างพูดไม่ถูกเออหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอ
อื
เออ
ม
ดูกัน
ก็ต้องรอดูเออแต่ว่านี่นี่ว่ามันน่าสนใจบวกกับที่เลือกให้แม่ไปดูเพราะกิฟก็รู้สึกว่าในแง่ของ camera movement อะมันน่าสนใจมากมันคือความแบบคือเราก็จะรู้ใช่ปะ ว่าหนัง musical อ่ะมันมีลายกล้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัววิธีการเล่าเรื่องวิธีการสื่อสารในส่วนของการร้องเพลงอะเออพอมาดูอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออหนึ่งเลยคือมันว้าวมาก
อืม
กับสองคือมันเขาเรียกว่าอะไรมันเห็นความ craft อ่ะของแบบความตั้งใจทำของผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยการเลือกช็อตคือซีนที่นี่ชอบที่สุดเลยนี่ชอบซีนที่พี่ซีมาสั่งส้มตำ
อืมอืมอืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็ร้องเพลง
ตับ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 
เออ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละไม่คือกล้องซีนนั้นสำหรับนี่รู้สึกอุ้ยมันสนุกมากเลยแล้วก็บวกกับการแบบเปลี่ยน blocking อะไรเลยที่มันแบบ
เออ อืมอืมอืม เออใช่เขามี blocking เต้นกันนะ
มันสนุกมากเออมันดูแบบ
แล้วตอนที่มันเปลี่ยนมุมกล้องมันเหมือนเป็น
เออสนุก
long take ด้วยปะ
เออ
เออนี่รู้สึกว่า
แต่ว่าก็มี invisible cut อยู่เหมือนกัน
ใช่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 แบบว่าเออรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากในแง่นั้นในแง่ของเทคนิคการทำงานก็น่าติดตาม เพราะว่าเราอยากรู้ว่าพอมันเอาความเป็น musical มารวมกับความเป็นซีรีส์แล้วอะเออเทคนิคการเล่าภาพเนี่ย เขาจะเล่าออกมายังไง เอออันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าติดตาม แล้วก็ในเรื่องของงาน art
อืม
ไม่พูดก็คงไม่ได้ เพราะว่า
สี่แสบตา
art
สี่คือแจ่มแหลมสุด
อ่าก็เป็นประมาณนั้นเป็นประมาณนั้นยาวละคลิปนี้แต่ว่า
จริงยาวเวอร์
สนุกสนานอะ
เอออยากดูอ่ะน่าดู
มันน่าดูเอออยากดูแล้วอะแบบแค่ pilot ยังขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
สามารถมาปีนี้เลยได้ปะ
ตรงตรงสูตรเรื่องพวกแนวละครอะ
เออละครไทยใช่ปะ
ไอ ไอเหี้ยทำอะไรแบบขัดใจอะมึงมึงจะบิ้วบิ้วอะไรนักหนา
เออ
อ่าเป็นประมาณนั้นเป็นประมาณนั้นก็เดี๋ยวมารอดูกันไม่รู้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่ด้วยเขาพูดแค่ว่าเร็วๆ
นั่นน่ะสิ
ๆไม่แต่
นี้
มันเป็นแต่ว่ามันก็เป็น
ว่ามันเป็น two thousand
มันเพิ่ง
เออ
twenty-five
ลง
มันก็เป็น line up ปีนี้ป่ะน่าจะได้
มันก็ภายใน
มันเพิ่งลงสอง
ดูปีนี้นะ
ภายในปีนี้
สัปดาห์นี่
อ่าเป็นประมาณนั้นถ้าอย่างเดี๋ยวเรามารอติดตามไปพร้อมกัน ก็อยากให้ทุกคน
เราติดตาม
รอติดตามทั้งในส่วนของมนต์รักฮักอีหลี แล้วก็ติดตาม aHope Creator ด้วย
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะจ๊ะ ไม่แน่ใจว่าปีนี้เนี่ยอะไรยังไง คือเคยลั่นวาจาไว้แล้วว่าอาจจะมี react ซีรีส์ให้ทุกคนได้ดูแต่ว่าเราก็
เออ คิวตอนไหนอ๋อคิวว่างตอนไหน
เออมันหาคิวตรงกันยาก
เอาเป็นคิวนี้ได้ไหม เปิดดูพร้อมกันแต่ว่าเปิดดูในมีต
อ๋อเป็นซูมเหรอเฮ้ยมันไม่อรรถรสนะดิ
เออ ก็นั่นแหละอะแต่ว่าก็ถ้าเป็นไปได้แล้วกันเราเราจะพยายามมารวมกันมา react อะไรสนุกสนุกเปิด route การ react ใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ใช่แค่ เอ็ม วี และอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ดูยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอมนต์รักฮักอีหลีเนาะใครที่เพื่อนๆแบบมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะร่วมเดาแนวทางไปกับพวกเรา หรือว่าสนใจอะไรในซีรีส์เรื่องนี้ทำไมถึงอยากดู ก็ลองเออคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้นะคะ
อืม
พวกเรา aHope Reaction ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย